นครปฐม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ควงผู้การนครปฐม แถลงจับเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่ ยึดยาบ้าเกือบ 4 แสนเม็ด เตรียมขยายผลถึงต้นทาง วันนี้ 19 มกราคม 2569 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พลตำรวจโทพิสิทธิ์ ตันประเสริฐ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพิทักษ์ อุปพงศ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม พันตำรวจเอกอชิรวัตร ถาวรเจริญวัฒน์ ผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐม พันตำรวจโทตะวัน วัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครปฐม และชุดสืบสวนคลี่คลายคดี ร่วมแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 399,600 เม็ด รถยนต์ และของกลางอื่นหลายรายการ พลตำรวจโทพิสิทธิ์ ตันประเสริฐ ผบช.ภ.7 เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 2 ราย คือนายรีดูวันเจ๊เลาะ อายุ 41 ปี ชาวจังหวัดนราธิวาส และนางสาวนูเราะอายนีการิยา อายุ 20 ปี ชาวจังหวัดนราธิวาส พร้อมของกลางยาบ้า 399,600 เม็ด โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง และรถยนต์เก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว ทะเบียน 2 กย 4061 กรุงเทพมหานคร โดยแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า เพื่อการค้า อันก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ รวมถึงข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ทำไมก็
โดยผิดกฎหมาย
ทางให้ขึ้นมาทำบุญ
เออ
ที่นครปฐม
เออ ให้มารับยา
ใช่
เขาจ้างเท่าไหร่
150,000
150,000แล้วได้เงินมายัง
ได้หมื่นหนึ่ง
ได้มาหมื่นได้มาหมื่นแล้ว เออ แล้วขึ้นมาจากใต้มานอนที่นครปฐมก่อนนะ
มานอนที่นครปฐม
นอนกี่ตำรวจก็มาตรวจค้นแล้วเจอไหม
เจอครับ
เจอกี่กระสอบ
กระสอบเดียว
ยาเท่าไหร่ 300,000 กว่าเม็ด
300,000 เม็ด
300,000 เม็ด แล้วเมียเราเกี่ยวข้องอะไรบ้าง ปาล์มขอส่งปาล์ม แล้วรถนี่เป็นรถใครอ่ะ เช่ามาเท่าไหร่
นายก
เราไปเช่าเองหรือมีคนเอามาเช่าให้เรา เขาเช่าให้เหรอ
ก็จากการสอบสวนนะครับ ก็ทราบว่าเขาเนี่ยเคยมีการรับจ้างขนยามาแล้วนะครับ2 ครั้ง ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะครับ จังหวัดสงขลาไปส่งทางจังหวัดนราธิวาสนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขาเพิ่งขึ้นมาทำครั้งแรกนะครับ ก็ มีการว่าจ้างนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ว่าเขาได้รับค่าจ้างมาแล้ว 11,000 ในราคาทั้งหมด 150,000 นะครับ ผู้ต้องหาผู้หญิงนี่ที่เป็นภรรยาเขานี่ไม่มีนะครับ แต่ผู้ต้องหาผู้ชายเนี่ยเคยต้องหามาแล้ว3 คดีนะครับ คดีแรกเป็นคดีลักทรัพย์นะครับ คดีที่2ก็เป็นคดีครอบครองนะครับและคดีที่3ก็เป็นเรื่องของเสพนะครับ ก็พ้นโทษมาประมาณเมื่อปี 65 นะครับแล้วมากระทำความผิดในคดีนี้ เป็นพื้นที่ติดต่อนครปฐมครับ เป็นพื้นที่น่าจะเป็นของสุพรรณบุรีนะครับ ในเขตทุ่งคอกนะครับ เขาอ้างว่าแบบนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการไปตรวจกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ แล้วก็มีการเก็บพยานหลักฐานอะไรมาต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะไปขยายผลกันต่ออีกนะครับ เพราะว่ายาที่รับมาเนี่ย เข้าใจว่ามันมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ในพื้นที่น่าจะเป็นเขตติดต่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญที่มีการจับกุมได้บ่อยครั้งครับ
เจอตลอดชนหมายถึงมันต้องเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชื่นชมหมดเลยโอเคครับ